สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชาเปิดสั่งจองรอบที่ 2 หลวงปู่ทวดเนื้อผงเหล็กไหลแก้วและพระร่วงหลังรางปืนเนื้อผงเหล็กไหลหลวงพ่อสมพรสมวโรสำนักป่าพระธรรมญาณมุนีปี 2565 จังหวัดนครปฐมรอบนี้เป็นการเปิดสั่งจองรอบที่ 2 เนื่องจากว่ารอบแรกที่เรานำมานั้นหมดไปแล้วทีนี้พอเช็คกับที่วัดแล้วแบบที่เลี่ยมกรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดหรือว่าพระร่วงหลังรางปืนนั้นแบบที่เลี่ยมกรอบเอาไว้นั้นหมดจากวัดนะครับเหลือเฉพาะที่ยังไม่ได้เลี่ยมกรอบทางวัดเองก็ได้ติดต่อช่างเข้ามาให้เลี่ยมกรอบนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าช่างเขาก็ยังไม่ว่างจึงทำให้ของนะขาดช่วงไปนานนะครับจากรอบที่ 1 ที่เรานำมาเปิดกันตอนนี้ช่างเขามาเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับจึงนำมาเปิดสั่งจองเป็นรอบที่ 2 มีคนถามเข้ามาเป็นจำนวนมากถ้าใครที่ต้องการอยู่และเห็นคลิปนี้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปเปิดสั่งจองรอบที่ 2 หลวงปู่ทวดแล้วก็พระร่วงหลังรางปืนเพราะว่าช่วงที่ของหมดก็มีคนทักมาถามเยอะมากตอนนี้ช่างเขาเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยแล้วจึงนำมาเปิดกันอีกรอบหนึ่งร่วมบุญเช่าบูชาหลวงปู่ทวดเนื้อผงเหล็กไหลแก้วบูชาองค์ละ300 บาทปี 2565 พระร่วงหลังรางปืนเนื้อผงเหล็กไหลบูชาองค์ละ600 บาทปี 2565 จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้พื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่มส่วนรอบการจัดส่งสถานะของตัวนี้พร้อมส่งของมาถึงเรียบร้อยแล้วสั่งวันนี้สามารถจัดส่งได้ทันทีเดี๋ยวเรามาดูรูปตัวอย่างกันหลวงปู่ทวดเนื้อผงเหล็กไหลแก้วบูชาองค์ละ300 บาทปี 2565 สามารถที่จะพกติดตัวหรือจะแขวนติดกับรถได้ช่วยคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายต่างๆมวลสารที่นำมาทำก็จะเป็นพวกนำผงเหล็กไหลแก้วมาเป็นมวลสารและก็มีเนื้อผงเหล็กไหลผสมกับผงอิทธิเจ 1,000 ปีที่ปู่ฤาษีทำไว้ในถ้ำและผสมผงพุทธคุณเลี่ยมกรอบทองไมครอนอย่างสวยงามเลยนะครับเป็นการเลี่ยมกรอบทองไมครอนพร้อมใช้เลยด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งสมาธิเต็มองค์บนฐานดอกบัวด้านหลังเนี่ยจะมียันของสำนักป่าอยู่และจะมีชื่อเขียนว่าสมพรภิกขุวัดป่าก็ย่อมาจากสำนักป่าพระธรรมญาณมุนีพ.ศ. 2565 ผงเหล็กไหลพุทธคุณของหลวงปู่ทวดเนื้อผงเหล็กไหลก็จะมีทั้งเมตตามหานิยมคุ้มครองป้องกันภัยและก็โชคลาภแล้วแต่ผู้ที่ครอบครองจะอธิษฐานขอรอบแรกที่เรานำมาเปิดหลวงปู่ทวดเนื้อผงเหล็กไหลเนี่ยสีเขาจะออกไปทางสีน้ำตาลแต่รอบแรกเนี่ยของที่แบบเลี่ยมกรอบเป็นโทนสีน้ำตาลหมดไปจากวัดแล้วนะครับรอบนี้เป็นรอบที่2หลวงปู่ทวดก็จะออกมาเป็นลักษณะโทนไปทางสีขาวออกทางสีขาวนวลสีก็จะต่างกันกรอบก็จะต่างกันแต่สร้างปีเดียวกันนะครับเป็นโทนออกทางขาวนวลรูปนี้เป็นพระร่วงหลังรางปืนเนื้อผงเหล็กไหลบูชาองค์ละ600 บาทปี 2565 ขนาดความสูงอยู่ที่ 6.5 เซนเป็นเนื้อผงเหล็กไหล ผสมกับผงพุทธคุณ ด้านหน้าฝังเหล็กไหลสุริยันราชา จะอยู่บริเวณตรงท้องนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นยันอยู่ซ้ายขวา ยันด้านบนจะเป็นยันโค้ดของสำนักป่า ข้างล่างจะเขียนว่าอาจารย์สมพร สมวโร ตรงกลางจะฝังเหล็กไหลวัชรธาตุหรือเหล็กไหลพระนิพพานธาตุกายสิทธิ์ชนิดนี้มีเมตตา 1,000% คุ้มครอง 1,000% โชคลาภ 1,000% มีบารมีในทุกๆด้าน แล้วแต่ผู้ที่ครอบครองจะอธิษฐานขอพระร่วงหลังรางปืนเขาก็จะเด่นทางด้านโชคลาภเงินทอง และก็เด่นทางด้านปกป้องคุ้มครองภัยอันตรายต่างๆ รอบแรกที่เรานำมาเปิดน่ะกรอบก็จะไม่ใช่แบบนี้นะครับรอบที่2นี้กรอบจะสวยกว่า เป็นการเลี่ยมกรอบทองไมคอนพร้อมใช้เลย กรอบมีลวดลายสวยงาม ส่วนเนื้อรอบแรกจะออกไปทางโทนสีขาวนวลนะครับ รอบแรกที่เรานำมาเปิดอ่ะเป็นโทนสีขาวนวล แต่ที่วัดหมดแล้วมันเหลือแค่ประมาณอยู่ 5-6 องค์นะครับที่มีอยู่ รอบที่2นี่จะออกมาเป็นทางโทนสีน้ำตาล เป็นพระร่วงหลังนางปืนโทนสีน้ำตาล เขามีสีดำก็มีนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอามาเพราะว่าสีดำเนี่ยอาจจะดูมืดไปหน่อย ก็เลยนำเป็นโทนสีน้ำตาลมา องค์พระนะครับเมื่อตอนปี 65 เราเคยมาเปิดแล้วครั้งหนึ่งจะยังไม่มีการปริแตกของเนื้อพระนะครับตอนนี้ปี 67 เนื่องจากว่าพระพอเก็บไว้นานๆน่ะสำหรับพระร่วงหลังนางปืนนะเฉพาะรุ่นพระร่วงหลังนางปืนรุ่นนี้นะครับเขาผสมเนื้อผงเหล็กไหลเข้าไปค่อนข้างมาก เวลาเหล็กไหลหรือผงเหล็กไหลเขาแผ่พลังออกมาน่ะเขาจะดันเนื้อพระออกมาเหมือนเขาอยากมาอยู่ข้างนอกอ่ะเขาดันเนื้อพระออกมาทำให้ลักษณะขององค์พระอาจจะมีการเหมือนเป็นตุ่มขึ้น มีการปริแตก หรือบางทีก็อาจจะเป็นขาวๆเหมือนพระธาตุขึ้น เป็นการเปล่งพลังจากเหล็กไหลออกมานะครับจะทำให้เหมือนเนื้อพระเขาจะดันขึ้นเหล็กไหลเขาจะดันตัวออกทำให้ตัวองค์พระนะมีการลักษณะเหมือนปริแตกเป็นทุกองค์นะครับแล้วแต่ว่าองค์ไหนจะมีมากมีน้อยจะเป็นเหมือนกันนะครับรอบแรกที่เรานำมาเนื้อออกโทนสีขาวก็เป็นเหมือนกันรอบที่2เนื้อออกโทนสีน้ำตาลก็เป็นเหมือนกันนะครับเนื้อพระจะมีการลักษณะเหมือนปริแตกหรือว่าเป็นการดันเหล็กไหลขึ้นมาเช่าเก็บไว้นานๆก็จะเป็นเหมือนกันนะครับตัวของผงเหล็กไหลรุ่นนี้เขาใส่เหล็กไหลเข้าไปเยอะนะครับผงเหล็กไหลเนี่ยเลยทำให้เหมือนกับดันเนื้อพระนะครับออกมานะครับถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือแอดไลน์ ID เป็น Line แอดนะครับ @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอดไลน์แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อนแล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทางไลน์แอดได้เลยง่ายทีเดียวช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มโทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุดและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งรูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ